อดีตเวฟ 100 มอนทาน่า สตาร์ทเครื่องแล้วครับ ถึงเวลาแล้วครับ แต้มวันมงคลกับมอนทาน่า
นอนดึกทุกวัน
มาแล้วนี่นะครับผม นี่คือคลิปที่ FC หลายๆ คนรอฟังว่า บังลมคันนี้นะครับ จากรัฐมอนทาน่า เสียงของมันจะดุดันขนาดไหน คำสั่งจากมอนทาน่า ขอให้ผมต้อมกระชายดำรับผิดชอบนะครับ ในการดูแลรถคันนี้ กับช่างแต้มวันมงคลยาบุญนะ ตอนนี้พร้อมทำการสตาร์ทเครื่องครับ ทำการสตาร์ทเครื่องช่างแต้ม สตาร์ทเครื่องแล้วครับ ผมมาแล้วกำลังเสียง ขอสักสามรอบวะ โอเค เดี๋ยวเจอกันในป่าสำหรับอดีตเวฟ 100 มอนทาน่า อันนี้หลังจากที่เราไปทำการอาดมารอบแรก ช่างบอกว่ามันมีให้หน่อยยังบ่แล้วใจเตื้อ ขอแก้แหมเล็กน้อย ไหนนะครับ มันบ่ใจ้ว่าแป๋งเตื้อเดียวแล้วมันจะแล้วพี่น้องนะครับ เปิ้นแป๋งดองแป๋งแก้ ดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเนาะ
เหงาเลย
เหงาเลย เดี๋ยวขอทำการปรับแต่งอีกเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าเปิดคันเร่งยังบ่ค่อยเป็นที่น่าพอใจเตื้อ แต่สำหรับผมอะ ผมว่ามันก็แฮงของมันอยู่ละ แต่ช่างบอกขอหน่อยเหรอ ตามนั้นครับ ช่างบอกขอหน่อยเหรอ ติดตามรับชมคลิปต่อไป